สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้ยในห้องเรียนมีสามสิบคนแต่สอบได้ที่ยี่สิบเก้าเมื่อยเด <laughs> เมื่อยเดนะ ยี่สิบเก้า สามสิบสอบได้ที่ยี่สิบเก้าเออแอดไปเลยมันขยี้อยู่ได้ <laughs> นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ขยี้หรอกแต่ว่าจะพูดให้เข้าใจเลยนะว่าสามสิบคนสอบได้ที่ยี่สิบเก้า มันเป็นเรื่องที่ พิจารณานิดนึงนะ <laughs> น้องอาย น้องอายต้องแยกแยะนะครับระหว่างเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องกิจกรรมนะซึ่งมีหลายคนเนี่ย ก็ทำกิจกรรมเก่งกิจกรรมแล้วก็เป็นดาวเด่นเรื่องกิจกรรมแต่ไม่เด่นเรื่องเรียน อันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าบางคนนะครับเรื่องอื่นอาจจะไม่ดีแต่ก็จะมีเรื่องดีๆมาทดแทน เช่นเรื่องของความสามารถซึ่งให้คนอื่นมาทำแบบน้องอายก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าเธอคือสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับไอ้เรื่องเรียนเนี่ยบอกได้เลยว่าต่อให้เรียนดีเรียนเกรดเฉลี่ย เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ที่มันดีแบบสูงสุดๆเลยแต่สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ชีวิตจริงเนาะในเรื่องของเกณฑ์การวัดค่าคนนะครับเกณฑ์การวัดค่าของคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่า นักเรียนมีสามสิบคนน้องอายได้ที่ยี่สิบเก้าแล้ว น้องอายจะแย่เลยนะไม่ใช่นะครับด้วยความที่ว่าเธออาจจะทำงานหนักเหมือนกันเด็กอายุเท่านี้เองเด็กตัวแค่นี้แต่มีความสามารถมหัศจรรย์นะครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งกิจกรรมก็เก่งเด่นเรื่องกิจกรรมอันนี้อดิวยกย่องเลยว่า ถ้าใครมีลูกนะฮะ เรื่องเรียนไม่เก่งแต่กิจกรรมคือเลิศนะครับกิจกรรมคือดีอันนี้ต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมซึ่งน้องอายเขามีไง ฉะนั้นเนี่ยน้องอายไม่ต้องไปคิดมากน้องอายไม่ต้องไปเสียใจนะครับ ในห้องเรียนมีสามสิบคนได้ที่ยี่สิบเก้าอ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดโรงเรียนครั้งใหม่ก็เอาใหม่นะครับเอาใหม่แต่น้องอายก็ต้องแยกแยะระหว่างเรื่องเรียนกับเรื่องกิจกรรมออกจากกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะส่งเสริมให้น้องอายได้ยี่สิบเก้าแล้วเราภูมิใจเราดีใจไม่ใช่นะครับเราก็ส่งเสริมน้องอายในเรื่องของกิจกรรมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เรื่องเรียนมันก็คือเรื่องเรียนเนาะท่านผู้ชมควรแยกแยะให้ออกเหมือนกันนะครับว่าเรื่องเรียนเราก็ต้องแยกแยะออกไปว่าเออถ้าเกิดเรียนได้ที่ยี่สิบเก้าต่อสามสิบคนน้องอายก็ต้องอ่าใช้ในเรื่องของสติแล้วก็เรื่องของการแยกแยะระหว่างการทำงานกับเรื่องเรียนให้ออกจากกัน นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับถ้าทำได้เนาะแต่แอดดิวเชื่อว่ามันก็มีข้อผิดพลาดเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าน้องอายเขาอาจจะเอาเวลาไป ซ้อมร้องเพลงเอาเวลาไปทำกิจกรรมเอาเวลาไป ทำงานของน้องให้มันปังขึ้นพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ไม่ว่ากันเพราะเราเห็นความสามารถของ น้องอายหรือสาวคนนี้อยู่แล้วนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์นะหรือเธอคนนี้น้องอายสกุณาพรนะครับชื่อเสียงก็เริ่มดังจากน้องอายเสียงวิหคนะครับ ก็จะดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เอาใจช่วยเธอคนนี้ละกันน้องอายสกุณาพรนะครับอาบิ๊กภูมารินก็เข้ามาที่สุดลูกพ่อเฮาต้องได้ที่หลายกว่าหมู่ค่อยเลิศ <laughs> นะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันเก่งแล้วอ่าบ่ได้เป็นที่หนึ่งในห้องบ่เป็นหยางขอแค่ได้เป็นที่หนึ่งในใจเขาก็พอนะครับเพลงต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมเพลงต้องเข้าได้ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญขอให้ผ่านทุกวิชาก็โอเคแล้วลูกนะ ขอให้ผ่านทุกวิชานั่นก็คือหมายความว่า ถ้าครั้งต่อไปเนี่ยโรงเรียนนะเอาให้ได้เอาให้ดีแต่ขอให้ผ่านก็พอไม่ต้องเอาถึงเกณฑ์ไอ้มันปังไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันได้ก็ดีใช่ไหมลูกนะถ้ามันได้ก็เป็นผลต่อตัวเราเป็นประโยชน์ต่อตัวเราแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราอย่าทิ้งเรื่องการงานน้องอายเขาไม่ทิ้งเรื่องการงานเขาดังในเรื่องงานเรื่องการ entertain เรื่องกิจกรรมเรื่องการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับซึ่งมันก็มีผลต่อยอดการศึกษาก็สำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญนะเดี๋ยวจะหาว่าแอดดิวไม่ส่งเสริมการศึกษาการศึกษาก็สำคัญแต่น้องอายก็ต้องแยกแยะอย่างที่บอกกันเนาะอ่าการเรียนก็คือเต็มที่ไปเลยแต่แม่ มันก็ เอาเวลาไปอ่านหนังสืออีกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่างานของน้องเยอะขนาดไหนซึ่งงานมันเยอะไงใช่ไหมฮะน้องอายอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือหรือเปล่าหรือยังไงอันนั้นไม่ว่ากันเพราะเราเข้าใจไงเข้าใจว่าน้องเป็นซุปตาเข้าใจว่าน้องเป็นศิลปินนะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะอายุแค่นี้อายุเท่านี้มันเปลี่ยนแปลงกันได้อยู่แล้วนะครับไป เรื่อยๆนะ next step by step ไปเรื่อยๆของเขาเดี๋ยวก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้อีกนะครับจะบอกว่า สอบไปที่ยี่สิบเก้าต่อสามสิบเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของชีวิตนะครับไม่ต้องซีเรียสน้องอายไม่ต้องเครียดเดินตามความฝันเป็นลูกที่ดีของพ่อจ๋านะครับอ่าพ่อจ๋าบอกว่าไงฮะพ่อจ๋าบอกว่าได้ที่เท่าไหร่ไม่สนหนูคือคนเก่งที่สุดของพ่อยังไงก็มีอาชีพอยู่แล้วย่าเป็นกำลังใจให้เด้อหลานน้อยนะเห็นไหมครับ น้องอายเธอคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแอดดิว confirm เลยนะ นะครับไม่เป็นไรลูกเราเรียนตามระเบียบข้อบังคับเรียนเพื่อเป็นความรู้หนูเก่งที่สุดแล้วนะที่ทำงานทั้งเรียนควบคู่กันไปด้วยหนูมีงานประจำทำแล้วในขณะที่ รุ่นเดียวกันเด็กบางคนเรียนเก่งแต่ก็ยังสามารถ <laughs> ทำงาน ซึ่งมันไม่ได้หาเงินมากเหมือนน้องอายไงไม่ได้หาเงินแบบมหาศาลเหมือนน้องอายนะครับหรือบางคนสอบได้ที่ดีกว่า แต่ยังไม่มีงานเลยเพราะว่าตามวัยของเขาช่วงอายุวัยของเขาคือเขายังขอเงินพ่อเงินแม่ แต่หนูเนี่ยหาเงินได้ตั้งแต่อายุแค่นี้น้องอายเนี่ยหาเงินนะครับมหาศาลหาเงินได้เยอะแยะทั้งๆที่หนูก็เรียนไปด้วย แต่สอบได้ที่ ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าชนะใจพวกเราแล้วครับ ชนะใจแฟนคลับทุกๆท่านแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรครับนะสู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปนี้ไปจากนี้ไปเราต้องแยกแยะระหว่างเรื่องงานเรื่องเรียน เรื่องเรียนก็เอาให้เต็มที่ได้แค่ไหนแค่นั้นขอแค่ผ่านก็พอนะครับ ส่วนเรื่องงานมันปังอยู่แล้วมันก็ต้องสู้ต่อไปนะครับโอเคนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเป็นกำลังใจให้กับน้องอายสกุณาพรลูกรักของพระพงศกรแล้วก็ทุกทุกท่านที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ